เทคนิคซอยกะหล่ำยังไงให้อร่อยแบบที่เขาเสิร์ฟกันในญี่ปุ่น สวัสดีครับอยู่กับผมนะครับ bossaพาเพลินเองนะก็อย่างที่พูดไปต้นคลิปนะครับว่าเราเนี่ยจะมาซอยกะหล่ำเนี่ยให้เหมือนที่ญี่ปุ่นเนี่ยเขาเสิร์ฟกินกัน เพื่อนๆเนี่ยที่เคยกินอาหารญี่ปุ่นอย่างเช่นพวกทงคัตสึหรือว่าจะเป็นเกี๊ยวซ่าเนี่ยทุกคนก็จะเห็นเป็นเหมือนแบบว่าตัวกะหล่ำปีที่มันซอยมาเนี่ยแล้วค่อนข้างละเอียดมากๆนะมาตกแต่งด้วยหรือว่าเอามากินด้วย ยิ่งเป็นในภัตตาคารนะฮะโอ้โหบอกเลยละเอียดมาก ก็อันนี้เนี่ยเป็นเทคนิคอย่างหนึ่งนะคือถ้าอยากกินกะหล่ำให้อร่อยเนี่ยต้องซอยให้ละเอียดนะยิ่งละเอียดยิ่งอร่อยนะแล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือมันทำให้กินง่ายด้วยงั้นก็ขั้นแรกเนี่ยเรามาลองซอยกะหล่ำด้วยมีดปกติกันก่อนเลย ปกตินะครับที่เราซอยกันเนี่ยเราก็จะหั่นครึ่งก่อนนะ แล้วทีนี้นะครับก็ให้เราเนี่ยพอเราหั่นครึ่งเสร็จแล้วนะให้เราตั้งอย่างนี้ครับนะเพื่อที่มันจะไม่ดิ้นแล้วก็จับง่ายนะทุกคน อันนี้นะครับก็จะเป็นตัวกะหล่ำที่เราซอยด้วยมือเมื่อกี้นะทุกคนก็จะเห็นว่าเนี่ยฮะ นี่นะความใหญ่เนี่ยมันก็จะค่อนข้างใหญ่นะไม่ค่อยละเอียดเท่าไหร่ไม่ค่อยเหมือนญี่ปุ่นเลยแล้วผมจะบอกก่อนนะครับว่าพวกพ่อครัวเก่งๆเนี่ยเขาก็จะซอยได้ละเอียดมากซอยด้วยมือก็ได้แต่สำหรับคนที่ยังไม่เก่งเนี่ยยังไม่มีทักษะนะครับผมก็จะมีตัวช่วยมานี่ก็คือตัวช่วยในการหั่นกะหล่ำให้เหมือนในแบบญี่ปุ่นนะครับก็ต้องบอกก่อนนะครับว่ามันเป็นเรื่องที่ค่อนข้างปกติที่ญี่ปุ่นนะเพราะว่าตามบ้านเนี่ยเขาก็จะมีติดเอาไว้อยู่แล้วนะแต่ เพื่อนๆอาจจะไม่รู้ครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันสามารถหั่นกะหล่ำได้ดีมากๆเลยนะปกติเนี่ยเราจะเห็นเขาเนี่ยเอามาซอยผักให้เป็นแว่นๆนะอย่างเช่นพวกมะเขือเทศพวกหัวไชเท้าหรือพวกแครอทนะงั้นวันนี้ผมจะเอามาซอยตัวกะหล่ำปีให้ดูครับ ก็อย่างแรกนะให้ทุกคนเนี่ยหั่นกะหล่ำมาแบบแรกเลยนะแล้วก็ถ้ามันเป็นชิ้นพอดีมือหรือว่าชิ้นใหญ่เนี่ยเราสามารถ เอาไปถูได้เลยนะ แล้วก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าตัวถูอันนี้เนี่ยถ้าเรายิ่งใช้แรงเยอะมันจะยิ่งใหญ่ครับแต่ถ้าเกิดเรายิ่งใช้แรงน้อยนะมันก็จะยิ่งเล็กครับ คือต้องบอกไว้ก่อนนะว่ามันไม่ได้ไม่อันตรายนะทุกคนมันอันตรายนะถ้าเกิดเราลืมดูนิ้วแล้วเราถูไปปุ๊บเนี่ยนิ้วเราแหว่งแล้วนะทุกคนก็คือนิ้วเราไม่ครบแล้วแต่ถ้าเกิดใครกลัวนี่นะฮะเขาก็จะมีตัวนี้มาให้นะเราก็สามารถเอามาอย่างนี้ได้นะฮะ นี่ นะ นี่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวกะหล่ำที่ซอยจากตัวเครื่องเมื่อกี้นะทุกคน ดูความละเอียดฮะ นี่เดี๋ยวผมให้ดูเป็นแบบเส้นเล็กๆเนี่ยฮะ เหลืออยู่แค่นี้เลย นี่นะฮะ พอมาเทียบกันนะ อันนี้คือหั่นแบบมือนะ แล้วก็อันนี้คือหั่นแบบฝอย แต่ผมจะบอกไว้ก่อนนะ อย่างที่ผมบอกไปก็คือ ที่ผมหั่นใหญ่อย่างนี้นี่คือผมยังไม่มีประสบการณ์มากนะ แล้วผมก็ยังไม่เก่งแต่คนที่ชำนาญแล้วก็อาจจะคล่องนะครับ อาจจะดีกว่าตัวเครื่องก็ได้ ทีนี้เราจะมาลองกันอีกอันนึงนะครับ เป็นกระเทียมนะทุกคน แน่นอนว่าการเราจะมาซอยกับเครื่องนี้เนี่ย มันก็ได้แหละ แต่มันก็ค่อนข้างอันตรายเลยนะ เพราะงั้นเราจะใช้เป็นตัวจับนะทุกคนมาช่วยนะ มาครับ นี่นะทุกคนอะไรที่ใส่เข้าไปมันก็จะสไลด์ได้บางแบบนี้เลยนะครับ โอเค ก็อีกอย่างหนึ่งที่ผมจะบอกก็คือวิธีการทำให้ ตัวกะหล่ำเนี่ยมันอร่อยก็คือการเอาไปแช่ตู้เย็นนะทุกคน ผมว่ามันทำให้อร่อยมากขึ้นนะสำหรับตัวผม แล้วก็ตัวเครื่องนี้เนี่ย ผมก็ลองแค่ตัวกระเทียมแล้วก็เป็นตัวของ กะหล่ำปีนะ แต่ว่าส่วนตัวแครอทกับหัวไชเท้าเนี่ยก็คงเป็นเรื่องปกติแล้วล่ะ เพราะว่าคนก็คงจะใช้กันเยอะแล้ว ก็จริงๆเนี่ยพวกตัวอุปกรณ์รอบตัวเราที่เป็นเครื่องครัวเนี่ย เอาจริงๆเนี่ยก็เอามาหยิบมาใช้ก็ได้นะครับ เพราะว่ามันเนี่ยอาจจะทำให้เราเนี่ยฝีมือเนี่ยพอๆกับเชฟที่ชำนาญเลยนะ เพราะว่าอุปกรณ์พวกนี้เนี่ยมันช่วยเยอะจริงๆ ก็ลองไปหาสั่งซื้อกันมาดูได้นะครับ ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe อย่าลืมกดติดตามนะครับ วันนี้ผมไปก่อนแล้วครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะปักตะกร้าไว้ข้างใต้คลิปนะครับ บ๊ายบาย